วันนี้เราจะมาพูดถึงการตัดชำระดอกเบี้ยแบบแนวนอนเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องวิธีการคำนวณต่างๆ ซึ่งก็รู้อยู่ว่าการคำนวณดอกเบี้ยแบบแนวดิ่งนั้นไม่ได้ยุ่งยาก พอมาเป็นการคำนวณแบบแนวนอน มันจะเริ่มมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น มาดูนิยามกันนิดนึงก่อน ดอกเบี้ยที่เรียกเก็บระบบของเราเนี่ยเราใช้คำว่า in remain นะครับก็คือดอกเบี้ยที่ยังค้างอยู่นั่นเอง นิยามของมันก็คือดอกเบี้ยที่ยังคงค้างอยู่มาจากงวดเก่าถ้ามีนะครับบวกกับดอกเบี้ยงวดปัจจุบัน ซึ่งนับถึงวันกำหนดชำระ ดอกเบี้ยในงวดก็คือดอกเบี้ยในงวดนั้นๆนั่นเอง นับถึงวันกำหนดชำระในรอบนั้นๆ ต้นในงวดหมายถึงอะไรครับ ต้นในงวดก็จะหมายถึงค่างวดที่ลูกค้าจะต้องชำระในทุกๆงวด ลบออกจากดอกเบี้ยในงวด เราจะเรียกมันว่า deduct remain นะครับหรือว่าต้นคงเหลือในงวดนั่นเอง ทีนี้มันก็จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะฮะการตัดจ่ายดอกเบี้ย เราจะต้องตัดดอกเบี้ยในงวดที่ไกลที่สุดก่อน หลังจากนั้นก็มาตัดต้นในงวดนะครับที่ไกลที่สุดเช่นกัน แล้วถ้ามีเงินเหลือค่อยมาตัดดอกเบี้ยในงวดรองลงมา แล้วก็ต้นในงวดที่รองลงมานะก็เป็นอย่างนี้เรื่อยไปจนกระทั่งไล่มากระทั่งถึงงวดล่าสุดนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าชำระเงินเข้ามาเนี่ยเกินกว่าการชำระต้นดอกในทุกๆงวดแล้วนะเงินที่เหลือก็จะไปตัดคืนต้นทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือนิยาม เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราจะต้องหา ดอกเบี้ย คงเหลือตลอดสัญญาให้ได้ แล้วก็หาดอกเบี้ยในงวดให้ได้นะครับพอเรารู้ดอกเบี้ยในงวดเราก็เอาค่างวดมาลบออกจากดอกเบี้ยในงวด เราก็จะรู้ต้นในงวดนะครับ แล้วเราก็เอามาบันทึกเป็นชั้นๆเป็นรอบๆไปนะก็วิธีการก็จะประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัวอย่างสัญญานี้มีการตัดรอบทุกวันที่ 25 แล้วก็กำหนดชำระทุกวันที่ 1 ค่างวดที่ต้องชำระก็คือ 3,636 บาท เริ่มจากวันที่ 12 นะต้นคงเหลือก็จะอยู่ที่ 50,000 พอวันที่ 25 เดือน 9 ก็มีการตัดรอบ ดอกเบี้ยถึงกำหนดชำระก็คือตั้งแต่วันที่ที่เขาเอาดึงเงินออกจนนั่งถึงวันที่ 1 เดือน 10 นั่นเองเบรกออกมาเป็น 2 ช่วงก็คือดอกเบี้ยถึงวันที่ 25 แล้วก็จากวันที่ 25 ถึงวันที่ 1 เดือน 10 ถึงกำหนดชำระก็จะเท่ากับ 2 ยอดนี้รวมกันนะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ย2ตัวนี้รวมกันก็จะเท่ากับ 936 ก็คือเราเรียกมันว่า in remain อีกอันหนึ่งก็คือ in diff นะก็คือดอกเบี้ยในช่วง ทีนี้ เนื่องจากว่าดอกเบี้ยในช่วงก็คือ ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในนี้จริงๆ มันก็จะต้องเท่ากัน เพราะมันไม่มีเงินสะสมมานะครับต้นในงวดก็เพียงแต่เอายอดตามแผนที่เขาต้องจ่ายก็คือ 3636 ลบด้วย ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในช่วงก็จะได้เท่ากับตัวนี้นะอันนี้ก็คือเอา 3636 ลบด้วยดอกเบี้ยในช่วง ทีนี้เรามาดูต่อในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ชำระเข้ามา ก็จะเกิดการตัดรอบครั้งที่ 2 ซึ่งห่างจากการตัดรอบครั้งแรกเดือน1นะก็คือจากวันที่ 25 เดือน 9 มาถึงวันที่ 25 เดือน 10นะระยะเวลา จากตัดรอบถึงตัดรอบก็ 30 วัน และจากวันที่ตัดรอบวันที่ 25 เดือน 10 ไปจนถึง 1 เดือน 11 ก็อีก 7 วัน นะเราก็จะหาดอกเบี้ยจากตัดรอบถึงตัดรอบ แล้วก็ดอกเบี้ยจาก ตัดรอบถึงกำหนดชำระมาอีก 345 วัน นี่ดอกเบี้ยสะสมทั้งหมดก็คืออะไรครับ ดอกเบี้ยสะสมทั้งหมดก็คือดอกเบี้ยที่อยู่ในรอบนะบวกกับดอกเบี้ยถึงวันกำหนดชำระนะครับ แล้วก็บวกดอกเบี้ยที่ ยกมานะดอกเบี้ยที่ยกมาก็คือ 641 นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาตัวนี้นะครับบวกกับตัวนี้รวมกันนะก็จะได้ตัวนี้ ส่วนดอกเบี้ยในงวดก็คืออะไรครับ ดอกเบี้ยในงวดก็คือดอกเบี้ยที่ เกิดเมื่องวดที่แล้วลบกับดอกเบี้ยสะสมทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเอาตัวนี้ลบตัวนี้ก็คือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในงวดนะครับสำคัญก็คือเราต้องหาตัวนี้ให้ได้นะครับ ดอกเบี้ยในงวด ต่อไปเราก็คือจะหาเงินต้นในงวด เงินต้นในงวดก็คือเอา 3636 ตัวนี้ลบด้วย ยอดดอกเบี้ย ดอกในงวดแค่นั้นเองก็จะได้ตัวนี้ ทีนี้เพื่อให้การอธิบายเกี่ยวกับการตัดชำระแบบแนวนอนมัน ง่ายขึ้นนะก็เลยขอตัดรอบเพิ่มขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็คือสมมุติว่าลูกค้าไม่เคยยังไม่จ่ายเลยนะตั้งแต่วัน เริ่มทำสัญญาเป็นต้นมานะก็จะมีการตัดรอบวันที่ 25 เดือน 9 25 เดือน 10 25 เดือน 11 ก็จะใช้หลักการเดียวกันนะก็จะหาจำนวนวันจากตัดรอบถึงตัดรอบ 31 วัน แล้วก็ดอกเบี้ยต่อจนถึงวันที่ 1 เดือน 12 อีก 6 วัน นะครับดอกเบี้ยก็จะเบรกออกมาเป็น 2 ช่วงเหมือนเดิม ดอกเบี้ยสะสมก็คือเบี้ยที่เกิดขึ้นทั้งหมดจนกระทั่งถึงกำหนดชำระนะก็คือดอกเบี้ยรอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 แล้วก็บวกถึงกำหนดชำระ ล่าสุดนะก็จะได้ 3945 ส่วนตรงนี้ก็คือดอกเบี้ยในงวด ดอกเบี้ยในงวดก็คือดอกเบี้ยสะสมทั้งหมด ลบดอกเบี้ยสะสมก่อนหน้าในงวดนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือดอกเบี้ยในงวดแต่ละงวดนะฮะก็คือจะเอาตัวนี้นะลบด้วยตัวนี้ลบด้วยตัวนี้ก็จะได้ตัวนี้นะครับถ้าดูจากสูตรก็จะเอา 3945.21 ลบด้วย 1528.77 แล้วก็ลบด้วย 936.99 นะครับก็จะได้ตัวนี้นะครับหลักการต่อไปก็คือหาต้นในงวด ต้นในงวดก็คือเอา 3636 นะครับลบออกจากดอกในงวดนั้นนะครับก็จะเท่ากับ 3636 ลบ 1479 ก็จะได้ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้หลักการเดียวกันหมดเลย ในวันที่ 28 เดือน 11 ลูกหนี้มาทำการชำระคืนนะก็จะเป็นการ pay in เข้ามา สมมุติว่าลูกหนี้ชำระเข้ามา 1 งวด 3636 จริงๆ ลูกหนี้อาจจะชำระน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายเนี่ยผมก็จะให้ลูกหนี้ชำระเท่ากับค่างวดเลย และก็เพื่อให้การอธิบายนั้นดูง่ายนะครับ ผมขออนุญาตเขียน pay in ในบรรทัดงวดที่ 3 อันนี้เลย ก่อนอื่นเราก็จะต้องเอา ยอดตัวนี้ไปทอนออกจาก ต้นและดอกรายงวดไปนะครับ ก็ตั้งแต่ดอกรายงวด อันนี้คือต้นรายงวดนะฮะ อันนี้ก็คือดอกต้นดอกของงวดที่ 1 อันนี้ก็คือต้นดอกของงวดที่ 2 อันนี้ก็คือ ต้นดอกของงวดที่ 3 ในกรณีนี้เขาจ่ายเข้ามา 3636 ก็ต้องตัดต้นดอก ของงวดที่ 1 ก่อน ก็จะตัด ต้นดอกของงวดที่ 1 ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเขาจ่ายเข้ามาน้อยกว่านะครับ ยอดนี้นะก็อาจจะตัดต้นไม่หมด หรือถ้าเกิดเขาจ่ายเข้ามามากกว่าเงินส่วนเกินเนี่ยก็จะมาเริ่มตัดดอกเบี้ยในงวดที่ 2 แล้วถ้ายังเกินอีกก็จะตัดต้นในงวดที่ 2 แล้วถ้ายังเกินอีกก็จะไปตัดดอกในงวดที่ 3 แล้วก็จะไปตัดต้นในงวดที่ 3 เป็นอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ อย่างกรณีนี้ตัดได้ 1 งวดนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ลูกค้าชำระไปแล้วผมจะใส่ฟอนต์สีแดงเอาไว้นะครับ เรามาดูต่อว่าแล้วดอกเบี้ยที่ ลูกหนี้ชำระไปเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่ ดอกเบี้ยณวันชำระก็คือ 3797.26 นะครับ อันนี้คือดอกณวันชำระนะครับ แล้วก็ลดดอกไป 936 เอาตัวนี้หักออกจากตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ดอกยกไป แล้วก็ต้นยกไปก็จะเท่ากับ ตัวต้นคงเหลือนะต้นยกมาลบด้วยลดต้นนะฮะก็จะได้เท่ากับ ต้นยกไป ตรงนี้เราก็จะเขียนไว้ว่ามีการตัดชำระงวดที่ 1 ไปนะเรียบร้อย สมมุติว่าหลังจากที่เขาชำระมาแล้ว 1 งวดนะเขาค้างอีก 3 งวด ก็ได้แก่งวดวันที่ 25 เดือน 12 25 เดือน 1 แล้วก็ 25 เดือน 2 ก็จะใช้หลักการเดียวกันเลย เพื่อที่จะคำนวณดอกเบี้ย ในรอบของเขา โดยที่ดอกเบี้ยกำหนดชำระก็คือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในรอบถึงกำหนดชำระบวกกับดอกเบี้ยค้างนะครับ ทีนี้ดอกเบี้ยค้างหลังจากที่มีการ pay in แล้วเนี่ยเราจะใช้ดอกเบี้ยค้างที่เหลือจากการรับชำระนะก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยสะสมหรือว่า in remain ก็คือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นใน รอบนั้นถึงกำหนดชำระนะครับ บวกกับดอกเบี้ยค้างรับก็จะได้ 4,446 นะครับ หลังจากที่เราได้ดอกเบี้ยสะสมถึงกำหนดชำระ เราก็จะมาหาดอกเบี้ยในรอบนะครับ โดยการเอาดอกเบี้ยสะสมมานะครับ ลบดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในรอบนะครับ ในกรณีนี้ดอกเบี้ยในรอบนี้ถูกชำระไปแล้วเรามาร์กสีแดงไว้ก็คือดอกเบี้ย ทั้งหมดนะลบดอกเบี้ยที่ยัง ค้างอยู่ในแต่ละงวดเราก็จะได้ดอกเบี้ยในงวดนะครับอันนี้ก็คือดอกเบี้ย ในแต่ละงวดนั่นเองพอเรารู้ดอกเบี้ยในงวดหรือ interest เนี่ย เราก็เอา ค่างวดมาลบออกจากดอกเบี้ยในงวดเราก็จะได้ต้นในงวดเก็บเอาไว้เราก็จะทำอย่างนี้กับ ทุกงวดทุกงวดไป ทีนี้พอในวันที่1เดือน3เข้ามาชำระด้วยยอดเงินที่ชำระคือ10908เราก็จะเอายอดชำระตัวเนี้ยไปทอนออกจากดอกและต้นในแต่ละงวดว่าจะได้เท่าไหร่นะครับมันก็จะต้องทอนดอกในงวดที่ไกลที่สุดก่อนก็คือในงวดที่2แล้วก็ทอนต้น ทอนดอกทอนต้นในงวดที่3แล้วก็ทอนดอกทอนต้นในงวดที่4เราก็จะต้องหาให้ได้ว่าเงินที่เขาจ่ายมาเนี่ยมันเพียงพอเท่าไหร่นะจะเห็นว่าผลรวมของต้นดอก ตรงนี้เนี่ยก็คือ10908ก็คือหมายความว่าเงินที่ลูกค้าชำระเข้ามาเนี่ยเพียงพอกับการจ่าย3งวดก็คืองวดที่2 3 4นะครับทีนี้เราก็มาดูว่า ดอกที่เกิดขึ้นในงวด2 3 4เท่าไหร่ดอกที่เกิดขึ้นก็คือ 4446.47 เราก็จะมาบันทึกไว้ว่ามีการลดดอกไปเท่านี้แล้วก็ลดต้นเท่ากับ 6461.53 ก็คือตัวนี้ นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ามีการ ตัดทอนไม่เท่านี้เราก็จะต้องหักลบกลบให้มันเหลือตัวเลขที่ถูกต้องด้วยนะจะต้องหายอดคงเหลือของดอกและต้นในงวดที่ยังชำระไม่เสร็จด้วยนะครับ เมื่อได้ดอกและต้นเรียบร้อยเราก็จะทำการหาดอกยกไปนะครับอันนี้คือดอกที่เราตัดชำระได้เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าณเวลาที่เขามาชำระเนี่ยดอกเบี้ยค้างเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะดอกเบี้ยค้างก็จะอยู่ที่ดอก93วันบวกกับดอกที่เขายกมานะครับก็คือ2860ตัวนี้นั่นเองนะครับทีนี้เราจะหาได้ยังไงถ้าดูจากสูตรนะครับก็คือเอาเงินต้นคงเหลือนะครับคูณกับอัตราดอกเบี้ยหาร365แล้วก็คูณจำนวนวันทั้งหมดจำนวนวันก็คือ93วันนั่นเองมันก็คือดอกเบี้ยในรอบ93วันโดยคิดจากเงินต้นเท่านี้นะครับแต่ว่ามันจะมีดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ก็คือ 2,860 บาทตรงนี้ก็เอามาบวกกันเราก็จะได้ดอกเบี้ยณวันชำระแต่ว่าเงินที่เขา จ่ายเพื่อลดทอนดอกมันได้แค่4446ก็หมายความว่าเราจะต้องมีดอกยกไปเท่ากับ7199ลบ4446ก็จะได้ตัวนี้นั่นเองนะครับพอเราได้ดอกยกไปเรียบร้อยเราก็หาต้นยกไปต่อต้นยกไปก็คือต้นยกมาต้นคงเหลือลบด้วยเงินที่ลดต้นไปนั่นเองก็คือเท่ากับ47300ลบด้วย6461นะก็จะได้4083หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมา mark up ว่าสิ่งที่ลูกหนี้จ่ายเข้ามาเนี่ยมันเคลียร์ต้นดอกไปกี่ชั้นนะซึ่งก็คือ3ชั้น ก็จะใส่สีแดงเอาไว้ตรงนี้นะครับก็หมายความว่า ได้ดอกตรงนี้ได้เคลียร์ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ mark up ไว้ว่าได้ตัด งวดที่2 3 4ออกไปแล้วนะครับประมาณนี้